Hi, I'm Zeem and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่จะมาพูดถึง Life Update นะคะ มาบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ เพราะว่าเกิดปัญหาก็คือว่ามีคน message มาหรือว่าเม้นใน Facebook ใน YouTube ตลอดเวลาเลยว่าอยู่ประเทศไหนคะ อยู่เมืองไหนของอเมริกา อยู่ที่ไหนของยุโรปนู่นนี่นั่นคือยังงงกันอยู่นะคะ ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงทำอะไรอยู่ ก็วันนี้ก็เลยจะมาพูดแบบให้เข้าใจกันไปเลยนะคะ ว่าทำอะไรอยู่ ตอนนี้นะคะก็กลับมาไทยแล้วกลับมาได้ประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเรียนจบแล้วนั่นเองนะคะ ก็จบในปี สองพันสิบห้า เป็น class of twenty fifteen นะคะ ก็ปีนี้ก็ สองพันสิบหก แล้วใช่ปะก็ทำงานมาได้ประมาณกี่เดือนแล้วอะ หกเจ็ด เดือนแล้วนะคะ เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษในโครงการ Teach for Thailand นั่นเองนะคะ สอนอยู่ในกรุงเทพสอนเด็กมสองมสามในโรงเรียนกทม ถ้าเกิดเทียบกับต่างจังหวัดก็คือมันจะเป็นโรงเรียนคล้ายโรงเรียนรัฐบาลที่แบบรับทุกคนรักทุกคน แล้วก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนฟรี แบบมีทุกอย่างฟรีหมดเลยทั้งหนังสือทั้งอะไรเนี่ยแบบดีมากเลยเรื่องของบริการนะคะ แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพทางการศึกษา แล้วก็ในเรื่องของแบบว่าวัฒนธรรมการเรียนอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันยัง แบบยังมีจุดที่ยังปรับปรุงได้อีก แล้วนักเรียนก็เป็นเด็กๆที่มีปัญหาหลายอย่างในชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดเอ่ยความรุนแรงในเรื่องของแบบ เหมือนสภาพแวดล้อมที่บ้านอาจจะไม่เหมาะกับการแบบเรียนรู้ทำการบ้านอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทำให้แบบอยากจะไปพัฒนาการศึกษาในจุดนั้น คือในจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมี มันมีคนที่เขาแบบ ยัง ยังไม่ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่ายังแบบยังต้องการแรงพุชต้องการแบบเวลาจากคุณครูมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งเราก็เป็นเหมือนกำลังใจเป็นแรงผลักดันเล็กๆ คือในการที่แบบเราจบต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสหลายอย่างที่เราสามารถไปทำได้ ตอนแรกจริงๆคืออยากทำงานอยากจะทำงานที่ ยู เอ็น คือเป็นแบบ องค์กรระหว่างประเทศอะไรเงี้ยเออแต่ว่าทีนี้ คิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบงาน paperwork เราชอบงานที่แบบได้ทำจริงๆ ได้แบบลงมือทำได้อยู่กับคนได้พัฒนาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองลองดูสายงานอื่นก็มาเจอกับ Teach for Thailand ก็เลยตัดสินใจทำตรงนี้อืมแล้วก็ ทุกๆวันก็คือ <laughs> เรียกได้ว่า ลมหายใจเข้าออกนี่เป็นนักเรียนเลยคือแบบว่านั่งคิดตลอดเวลาว่าจะสอนอะไรยังไงเด็กคนนั้นเด็กคนนี้เป็นยังไงคนนี้ดีขึ้นหรือยังจะแบบพัฒนาเรื่องของ classroom management ยังไงทำให้คลาสสนุกได้ยังไง เอาเกมอะไรไปเล่น <laughs> คือแบบ ทุ่มเทมากๆกับงานนี้เรียกได้ว่าแบบเวลาพักน้อยมากก็คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะก็คือเป็นคุณครูก็ไปโรงเรียนแปดโมงเช้าออกจากโรงเรียนสี่โมงครึ่งห้าโมง เอ่อไปโรงเรียนก่อนแปดโมงเช้าก็ประมาณแบบเจ็ดโมงสี่สิบห้าอะไรเงี้ยก่อนเข้าแถวอะแล้วก็ เสาร์วันเสาร์สองเสาร์ต่อเดือนก็จะต้องไปอบรมเพิ่มเติมเพราะว่าเราเป็นคุณครูโครงการพิเศษคือไม่ได้เรียนจบครูมาเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบ เหมือนมีการเพิ่มเติมความรู้ฝึกวิทยายุทธอะไรอย่างนี้กันด้วยในในช่วงวันที่ว่างนะคะแล้วก็วันอาทิตย์บางทีก็มีงานอื่นอีกเพราะว่าอีเวนต์เยอะแยะมากมายแล้วก็นอกจากการที่กลับมาอยู่บ้านใช่ไหมอยู่กรุงเทพเป็นคุณครูก็ยังทำเพจอยู่บ้างแต่ว่าคือด้วยความที่เวลามันน้อยมากอะตอนกลางคืนเรากลับบ้านมาก็ที่ทำงานมันค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะคะก็กลับถึงบ้านประมาณหกโมงทุ่มนึงอย่างเงี้ยทุกวันก็แบบ จะตายแล้ว <laughs> บางวันก็ยังมีเวลาหรือมีพลังงานที่จะไลฟ์อยู่ก็จะพยายามไลฟ์แล้วก็ นอกจากนี้ก็คือจะสอนทาง Skype ด้วยคือเปิดโอกาสให้ แฟนเพจเนี่ยค่ะมาเหมือนกับว่าเรียนกับเราตัวตัวเป็นการฝึก conversation แต่ว่าด้วยความที่เราสอนมาทั้งวันแล้วอะบางวันก็แบบ ห้าหกคาบมีสอนแทนด้วยอะไรด้วยคือแบบ ถ้าสอนเพิ่มเยอะๆมันก็ไม่ไหวก็เลยทำให้ minimize เรื่องของคลาสที่เป็น Skype class นะคะก็ประมาณห้าครั้งต่อสัปดาห์อะไรอย่างนี้ ทำให้แบบว่า ทุกวันนะคะเราอยู่กับการสอนหนังสือสอนภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นการฝึกอ่านฝึกพูดหรือว่าสอน grammar สอนแบบ tense ต่างๆกับนักเรียน ทุกอย่างก็คือแบบว่าทุ่มเทกับการศึกษาภาษาอังกฤษของประเทศไทยมากๆ <laughs> ก็ทำให้ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างแล้วก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่แบบว่า เราลืมไปแล้วอะว่าเราเคยงงเราเคยไม่เข้าใจในจุดเนี้ยอืมแต่ว่าผลกระทบของการที่เราต้องโฟกัสเรื่องงานมากๆก็คือว่าเราไม่ได้มีเวลาในการที่จะทำวิดีโอหรือว่าผลิตคอนเทนต์โพสต์รูปอะไรอย่างนี้มากสักเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็เลยจะมาชี้แจงให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตซีมในตอนนี้ถามว่าตอนนี้แบบยุ่งขนาดนี้ทำงานหนักขนาดนี้แทบจะไม่ได้เจอเพื่อนเจอครอบครัวอะไรสักเท่าไหร่เลยกลับบ้านก็ดึกแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมีความสุขไหม มีความสุขและความทุกข์ในเวลาเดียวกัน <laughs> คือมันเป็นเพราะว่าเราได้ทำงานที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าจริงๆมันมีมันมีแรงขับเคลื่อนเราเห็น เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเราอยากพยายามเราอยากทำให้มันดีขึ้นอีกในทุกๆวันแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยความสำเร็จของเราอะค่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเองเราเคยแบบเรียนหนังสืออย่างนี้ใช่ไหมอ่านปั๊บสอบได้เกรดดีจบมีความสุขแต่ว่าอันเนี้ยการสอนอะต่อให้เราแบบทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์อะแต่มันอยู่ที่ผู้เรียนด้วยมันอยู่ที่สภาพแวดล้อมอื่นๆมีแบบ มันมีปัจจัยอะไรหลายอย่างที่จะทำให้เราแบบ fail ได้ง่ายๆทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันไม่ประสบความสำเร็จเลยมันชีวิตฉันทำไมรู้สึกไร้ตัวตนไม่มีคนฟังไม่ นั่นแหละความรู้สึกลบมันก็มีเยอะก็มีทั้งส่วนที่แบบ ups แล้วก็มีทั้ง ups and downs นะคะก็แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมีความสุขแล้วก็ภูมิใจมากๆกับ choice หรือว่า แบบการอะไรการเลือกทางเดินชีวิตอะในตอนนี้ในทุกๆวันตอนนี้ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเพิ่มก็คืออยากจะให้เวลาในตัวเอง ได้พักมากขึ้นนะคะ ก็คือพยายามแบบอ่านหนังสือให้มากขึ้น นอนให้มากขึ้น แบบ ทำอะไรที่เรารู้สึกแล้วมันมีความสุขแบบกินข้าวกับเพื่อน ดู YouTube อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือหนึ่งในหนึ่งสิ่งที่แบบเราคิดถึงมากๆคือการทำวิดีโอเด็กไทยไกลบ้านก็จะพยายามทำให้มากขึ้นนะคะสำหรับใครที่คิดถึงซีม แล้วก็อยากจะรับรู้ความเป็นไปของชีวิตในตอนนี้ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ทาง Instagram นะคะ แอท เด็กไทยไกลบ้าน ก็จะได้เจอภาพเซลฟี่กับนักเรียน กิจกรรมใส่เสื้อแบบคุณครูที่แบบว่า <laughs> เป็นแบบเสื้อที่เขาแจกคุณครูเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยเสื้อลายสก๊อตอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะเจอว่าชีวิตประจำวันสิ่งต้องเจออะไรบ้างค่ะสำหรับวันนี้ก็ น่าจะเท่านี้แหละเนาะมาบอกเท่านี้ไม่อยากจะตัดต่อหรือว่าอะไรมากอยากโพสต์โพสต์ไปดื้อๆแบบนี้เลย คือมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ว่าตอนนี้ชีวิตทำอะไรอยู่บ้าง หวังว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรก็อย่าลืมเม้นด้านล่างเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สู้ๆนะคะสำหรับทุกคนวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ